อากาศมันค่อนข้างเย็นจ้ะที่สวีเดนอากาศค่อนข้างเย็นผักหลาย ๆ อย่างเราต้องเอาไปปลูกไว้ในโรงเรือน มีทั้งดอกไม้ ในโรงเรือนของพี่หมวยแกปลูกอะไรมั่ง ปลูกพริก พริกก็ต้องอยู่ในโรงเรือนจ้ะถึงจะได้กิน มะเขือเทศก็จะให้ดีก็อยู่ในโรงเรือนเหมือนกันจ้ะถึงจะได้กิน แล้วก็นี่ผักอีตู้แมงลักค่ะ แมงลักแมงลักแล้วก็แตง แตงแกว่าอยู่มันเป็นอะไรมันคือเหลืองเหลือง นี่แหละจ้ะต้องมีโรงเรือนมันถึงจะได้กิน ไม่งั้นมันก็หนาว อากาศมันแค่15 องศาอย่างเงี้ยมันก็ไม่โตจ้ะ ตรงนี้แกก็ปลูกพริก ปลูกพริก ปีกายนี่แกก็ปลูก มันงามดี แกทำโรงเรือน <laughs> ทำโรงเรือนเหมือนที่เราทำก็คือทำเองจ้ะ ไปซื้อแผ่นพลาสติกสำหรับก่อสร้าง แล้วก็เอาไม้มาทำเป็นกรอบ แล้วก็ไอ้เส้นขาวๆที่โค้งๆนั่นก็คือที่ใส่สายไฟ ที่ใส่สายไฟฟ้านะ ก็เอามาดัดแปลงทำเอาจ้ะ มาทำโรงเรือนเอาเอง แกก็ปลูกพริกงามๆเด้ พริกโพน ปีกายแกปลูกก็งามอย่างนี้แหละ ปีนี้พอเราปลูกไม่มีโรงเรือนไม่มีอันนี้เนาะก็เลย ไม่เป็นตาจ้ะไม่งาม ไม่มีอารมณ์ปลูกด้วยปีนี้ ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าอยากพักอยากไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขามั่งก็เลยไม่ได้ปลูก ของพริกของพี่หมวย งามงามต้องมีโรงเรือนประมาณนี้จ้ะจ้า
เหลืองเหลืองทำ
อันนี้ก็ต้องได้เอาคุมคือกันจ้ะ
แต่มันนะก็ได้เก็บได้กินด้วยล่ะ
แตง Västerås gurka ใช่ไหมว่าเอาดอกจ้ะบ่เอาดอก
นัวบ่ พี่หมวยมีหยังก็มีหยังก็แบ่งกันเอาหัวหอมมา
โอ้ยปลูกผักชีลาวได้กินอยู่ตัวนั้น
เดี๋ยวเบิ่งเอา
ได้ดอกไปต้มกังอยู่ตัวนั้น
เดี๋ยวพี่หมวย
ของหนูตายเบิดแล้ว
มาเอาไปกินมาเอาไปต้มได้เด้อ
<laughs> ยัง
ข้างรถเดี๋ยวพี่หมวยสิลื้อทิ้งด้วยล่ะ
สิได้ตกบ่
โอ้
อันนี้เป็นแปลงผักของพี่เขาจะมีถั่ว
นั่นน่ะพี่หมวยมาลื้อเอาไปละ
อยู่สวีเดนปลูกได้ไม่กี่อย่างหรอกจ้ะ อันนี้เป็นหัวแดงๆใช่ไหม
เออ
Röd
เออ
betor
เออเแบบเออ
เขาเรียกอะไรสักอย่าง <laughs> ภาษาไทยเรียกอะไรฮะ
อัน เรดิสันรถรถ ระวัง คันโตสิเอาตั้งฮารุ่น
หัวผักกาดแดงอะผักกาดหัวแดง
โตต้องปลูกนาอันน่ะบ้านไว้นาอันนี้ริมเต็นเด้อ
อ๋อจ้ะ อันนี้เป็นถั่ว
เนี่ยบ่ได้ปลูกมันเนี่ยมันขึ้นตามอันในมัน
อันนี้เป็นถั่วฟักสีเหลืองกับฟักสีม่วง
พี่หมวย เบิดแล้วพี่หมวยเฮ็ดกิน
ในสวนก็ประมาณนี้แหละจ้ะ
เก็บเฮ็ดซะแม่ก็
มีต้นฮัลลอนมีดอกมงดอกไม้
ไปเก็บอันลูกโลไปกินไป
มีผักชีผักสลัด
แล้วมันพริกพี่หมวยแล้วพริกพี่หมวย
tomater หรือว่าไอ อะไรนะ <laughs> ภาษาไทย มะเขือเคือ <laughs> มะเขือเทศ <laughs> โอ้ยเนาะ ทำเป็นลืมภาษาบ้านเจ้าของ อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ที่พี่เขาปลูกไว้ ต้นบลูเบอร์รี่อเมริกันบลูแบร์นะ ไม่ใช่พันธุ์ป่าที่เราไปเก็บมาขายนะ อันนี้พันธุ์นี้พันธุ์ที่ขายอยู่ตามห้างจ้ะ ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า